ครับดูครับเอ้ยอุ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 ้ยดูครับแกล้งคุณตาครับ สวัสดีครับผมพบกับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม คุณแม่หางดีของเรานะครับ ย้าย ไปทำความสะอาดแผลก่อนนะครับ ที่บ้านหลังเก่าครับ ห้อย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  จะหลิงหีตูม ไปไปไปจะหลิงหีตูมไป ไปเร็วไปเร็ว ดูตัวเล็กของเราครับ ฮึด ฮึด ฮึดฮึดฮึด ดูครับ ฮึด ดู โอ้ ดูครับ ฮึดฮึดฮึด ครับไปแล้วไปแล้ว ครับ ไป ดูครับตัวเล็กของเรา วิ่งไปแล้วครับแต่ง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  แต่ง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  มาพี่มามา มาเร็ว ดูครับ ดูครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับผม ไปแล้วแต่ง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  ดูตัวเล็กของเรา โอ้เรียนคอขาคอแข็งเขาอยู่ จักเรียนนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เบิ้งเบิ้งครับเรียนครับ เรียนกอขากอแข็งเมียอยู่ บ้านเก่าครับบ้านเก่า ทำความสะอาดแผลที่บ้านเก่า ไปเข้าไปทำไม ไป โอ้ยได้บ้านไม่ดอกว่าอยากเข้าบ้านเก่าเลยบัดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ได้บ้านไม่ดอกว่ากล้าเข้าบ้านเก่าไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับ ได้บ้านไม่เราบ่อยากเข้าเลยบ้านเก่า ฮึบ โอ้ ดูครับดูครับ ไม่ให้คุณตาเข้าไปใกล้เลยครับดูครับดูครับดูครับ ดูครับ แกล้งคุณตาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูครับ ดูครับ ไม่ให้คุณตาเอาโซ่ไปครับเหยียบโซ่ไว้ ดูครับดูครับเอ้ยอุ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 ้ยดูครับแกล้งคุณตาครับเอาเอา ดูครับ เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย ดูครับดูครับเอ้ย เฮ้ย ตัวเล็กของเรา ดูครับ ไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เบาตามติดชีวิตช้างครับ เสี่ยมิ่งสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน ดูคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีจ้าก่อนแล้วคุณแม่ จ้าสวยเร็ว นะครับ สับปะรดครับ ดูเสี่ยมิ่งของเราทำอะไรนี่ เล่นใบไม้ คุณแม่ก็มาจับแต่ปิกาจู เสี่ยมิ่งครับอ๋อ คุณแม่อะไร ดูเสี่ยมิ่งของเรา คุณแม่ครับ กินอ้ำ เอาสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับเร็ว กำลังสงสัยอยู่ครับ เล่นดิน เออ ครับ โอ้โห ครับ ดูสเต็ปครับการนอนแล้ว ดูทำอะไรทำอะไรทำอะไร ดูทำอะไร ดูท่า ทำอะไรเสี่ยมิ่งทำอะไรเนี่ยเอ้า จะนอนแล้วเหรอ ไม่นอนครับ ดูครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ไปครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หยอกกันกับแม่ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูครับเฮ้ย กบนะเนี่ยกบเนี่ยเป็นกบนะเนี่ยเอ้ากบครับ กบกบเฮ้ย กบ ตึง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 ไปแล้วครับ ดูครับ โอ้โหสนุกมากครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูครับเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับดูครับดูครับ หันตูดใส่ พ่อเปาแล้วครับไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยดูครับเฮ้ย ดูหูครับหยอกกันครับ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้ว ดูครับ เฮ้ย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  โอ้ย ดูครับเฮ้ย ดูใกล้ๆดูใกล้ ดูครับ คันขานะครับดูครับ ดูท่าคัน นะครับ ครับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ชนป่าอ้วนแล้วครับชนป่าอ้วนแล้ว ดูครับ เอา
ขั้นแห้งแล้วเนาะ
ดูครับ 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 ไปว่อนปลาอ้วนครับไปว่อนปลาอ้วนแล้วว่อนปลาอ้วนของเราแล้ว ว่อนปลาอ้วนแล้วไปแล้วครับ ดูครับเฮ้ย เฮ้ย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 ดูครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้โห ฝึกกินสับปะรดครับผม ดูครับ อ๋อมันสิบาดดากได้ไหนจะไปนั่งเฮ้ย เฮ้ยออกมา
คนนี้มึงจะใส่เห็นกูเด้อตัดออก
เฮ้ยเดี๋ยวก็บาดดาก ดู
ขั้นเป็นอะไรลูกขั้นเบาเบาเดี๋ยว
ไม่รู้คันอะไรนะครับดูครับดู ดูครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ดังดังดัง ดูครับ เฮ้ย ไม่รู้คันอะไรนะครับ คุณแม่ช่วยเกาครับ ดูครับ ดูครับ ปึ๊บ ไปแล้ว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 ไปไหนต่อครับไปไหนต่อ ไปแล้วไปแล้ว ดูครับ
โอ้โหเกาคักเกาเนี่ยนี่
ดูครับ คันครับคันอะไรกันนะ คันอะไรเนี่ย
แห้งนี่
ดูครับ
ต้องมัดเต็มตัวเลยวะเนี่ยวะ
คันอะไรเนาะ
นี่เขาแค่นี้แก้เขา
คันอะไรเนาะคันอะไรเนาะ ดูครับ คันครับผม ไปแล้ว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  พ่อเปาช่วยเกาผมหน่อยครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ